เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย ทูจ้าก่อนทูจ้าก่อนแม่เสียวให้ ทูจ้าก่อนแมวให้ ทูจ้าแมวให้ อุ้ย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  ทูจ้าก่อนทูจ้าก่อนเสียวให้นี่ เพิ่งแมวให้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทูจ้าก่อนทูจ้าเออ เขียดชักตายบนเพลงเลย
อยู่กินเด้
ประตูจะเอาไปทิมันมันจับงัดใส่ปากมันยำกรอบไปเห็นได้ โอ้จับไปเองรถ จับเอาเองรถ จับเอาที่ตัว จับเอาตัวนะ จับมือเขาหยัดลง ผัดกันเอาให้ผัด ย่านดี สบายดีก่อนสบายดีปะลุงเอ้ย นั่น ไปเอา เอาเองรถ มันเดือด มัน ช่วยดึงเอามือเข้าไปเอาเลย ไปบอกประตูเอาไป ไป ไปบอกประตูผู้ไปมาจับไป ใช้ประตูอยู่ใช้ประตูนะ อุ้ยอุ้ย ยังนะ โอ้ยเห็ดคือแท้ย่านน่ะอย่าจับ ยึงเลย
มันก็ยังบ่ตายอ่ะ
ดึง มันจะตายยังเนาะ ขังมันไว้เลย
นี่น้องมาวางเยอะ เฮ้ย กระปู
หัวชนกันจังไหน
กระปู
จังไหนก็หัวชนกัน
มา นี่
อืม
แม่นี่มีชีวิตอยู่
ผมว่า
บ่
มีชีวิตอยู่
ไป
เออ
ผมแท้
อยู่นี่อันนี้บอกมีชีวิตเลยตายเขาเลย
เออ
ดูมันมีชีวิต
มีฉาก
โอ้ยโอ้ยลูกไข่ <laughs> ลูกไข่
นี่นะ
อืมโอ้
เฮ้ยอันนี้มีชีวิต
เออ ตีกระทังเลยตีกระทังแล้วเพิ่น ล้มคุบกระทังได้กิน เจ้าบ่ต้องเล่นน้ำน้องดุให้น้องเล่นผู้เดียวมันนะ ให้มันย่านผู้เดียวมันนะ
โอ้ยอะ กัดไปโอ้
อย่าน้องกว่า
ย
ให้น้องเล่นนะ
อีอีอี นี่ไง
อืมอืม หมูเด้งอันนี้ก็ได้
อี เออ
ขักบ่ลูกขักบ่
เอาแล้ว
เอาแล้วพี่ยังตกก็จะจับมันแหละ
แม่ แม่ เออ
เฮ็ดได้บ่นี่เฮ็ดได้บ่นี่ ญาติน่าจะจับเว้ย ใส่กระถางไว้ อืม
อี
เว้ย <laughs> ช่างเด้
อีอีเย้
ย่านย่านย่าน
เอ๊ะอี
เอาออกไปแล้วมันมีกรรมมัน
มัน
โอ้ยโอ้ยเฮ็ดแนวบ่เฮ็ดลาย
แม่
นี่ โอ้ย จึงลึงเลย นี่ หืม โอ้ยเสียงหัวชะเพิ่น โอ้ย ย่านบ่เลยย่านบ่ อย่าเท อย่าเทกันยังวะ
ตามไหนอะ
โอ้ยยังกันนี่
ตามกันยังไงนะ
ยาซะลูกยาซะ ไม่มียาอะไรลูก ยาแล้วมีมาเอามีมา
อ่าตัวน้อยได้สิว่า
อันนี้ มันสิตี
รู้ไหมรู้ไหม มันใช้ตามแขนอ้วนสิเนาะ
อืม มันสอนไผดิ สิหัวดังว่าฝ่ามือฮีดอ่ะ อย่าจับอย่าจับทวายานนะลูกเอ้ย ถ้าย่านก็ลื่นเพิ่นอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
มีมีนะมีแต่แกล้งเฮา
มีมีบ่เฮ็ดกะยา มีบ่เฮ็ดกะยาเดี๋ยวมันให้เดี๋ยวมันร้องเพลงมันขั้นขั้นพังเลย มันร้องเพลงมันคือหมู่ช้ำ เพลงเพิ่นบ่ค่อยใส่ตู้ช้ำตัวนี้ เพิ่นก็กินเนาะ เพิ่นก็กินเนาะ ใช่ลูก หืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่งนั่งนี่นั่งตีนตีนแม่นั่ง
อย่าเล่นไม่ได้เหยียบน้ำเลยฮะ
เพิ่นแน่ผัดเพิ่นไล่หยอกหมู่น่ะ
อย่าเล่นบิ้ว มันหักเอาแล้วฮะ
โอ้ยกูจะให้ห้อง ผัดเพิ่น
มันหักเอาแล้วฮะ
จะน้อยเมื่อยก็อ้วกแตกอ้วกแตนน่ะ มาพี่มาพี่มาเล่นน้ำน้องพี่เล่นกับน้องพี่นะ เนี่ยเนี่ย
แต่คนจะทำให้เรา
อืม อันนี้ก็
แม่ อยากคั่วอยากกิน
เฮ้ยไปจะกินกับกู
ให้สิกินกับปู
นี่
เนี่ย
อยากกิน มันแค่
มันแซ่บกับบอกแม่เจ้าพุทธ แน่นปั่นให้เอมี่นะ
เ
มันจับ
ดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมเปิดเพิ่น
เป็นลูกกันไป
อืม เบิ่งเจนนี่กว่ามันเห็นสิสพูน เจนนี่เฮ็ด
ดอกคนจับเลย
เออเจนนี่เฮ็ด
โอ้
พูนเจนนี่เฮ็ด
น้ำมีแต่เก้าเป็นแต่หัวปีแล้ว
ดอกก็ลอย
เอาก้ามปูมาด้วย
ดอกก็เริ่มแล้ว
ดิเก็บไม่ใช่กระทัง มาเลย เออ แม่น้องนะแม่แม่บริยานได้บัดนี้เก็บออกว่าได้บัดนี้นะ
นี่เห็นมือจับ
เก่งแท้เนาะเก่งแท้เนาะ
อืมบริยานได้เพิ่นนะ เก็บเก็บใส่กระถางอีกลูกเก็บใส่กระถาง
เห็นมือจับแล้ว
เก็บใส่กระถางไว้
มันง่ายนี้งัวขัด
โด มาพี่
เอาเก็บใส่ถังนี่ลูก
โดปู
เก็บ
เป็นก่อนเนาะ
เก็บใส่ลูกเก็บใส่ถังเก็บใส่ถัง
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม กระถางทับมันตายละฮะ อองลุละฮะ
โอ้ รู้
<laughs> เจนนี่เจนนี่โยนกระถางใส่อองลุเลย <laughs> เออ เออ เจนนี่อ่ะ เจนนี่เห็ดโยนใส่
ชูกันชูกันชูกันโอ้โอ้ แม่ ชูกันชู
นี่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 ตัวใหญ่นี่ลูก
เป็นผัวเมียกันเด้อ
เห็นบ่นี่ เห็นบ่ตัวใหญ่นี่เออนั่นแหละ อือหืออุ้ย
กัน
นั่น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 
ไม่ยาก
นั่น
เฮ้ย เฮ้ย
ปูนาคาคีนี่นะ
กูนะ
เก็บเอาเก็บเอา อืม จักย่านเนี่ยได้เนาะย่านย่านหักจับ จักคมเบาเลยมาพี่ลูกพากันมาเล่นพี่จะไปจะเล่นไปที่มาพี่ มาพี่เจนของเจ้าอยู่พี่ลูก น่ะของเจ้าอยู่พี่ นี่นี่มันไตอยู่นี่นี่ เอาเข่ามาในพี่ลูกเอาเข่ามาพี่ เดี๋ยวเอ้ย
เย็น
เอาเข่ามาพี่น้องน้องยังไปน้ำน่ะนี่เข่ามาไตอยู่พี่ นี่มิเอาลงไตนี่มิ
เนี่ย
ต้องไตอยู่นี่มิ อันนี้
เออ
ให้เจนนี่จับแน่เจนนี่จับแน่
ไปลงแม่งเลย ยิงไปกู เออ ไป
เอา มีแต่ตัวแม่งามใช่ไหม
ไปมันตัวอันนี้มันคือแขนค่ะ มันบ่มีแขนแล้ว เย็น
หือเหรอวะ เจนหือเหรอวะ เก็บใส่เก็บใส่เก็บใส่ถังเก็บใส่ถัง
ตายฉี่ออกมาด้วย
เก็บใส่ถังเก็บใส่ถังลูก
พอพัก เบี้ยว ได้
อืม
ชก
อืม เอาออกมาพี่ออกมาพี่ไม่น้องเล่นนะ นี่นี่ มามา นี่ให้น้องให้น้องเล่นนี่ บอไปใช้ พักกันนั่งเล่นนี่นั่งเล่นนี่เอาให้น้องดู ให้น้องจับดูตัวมันไป
ไม่อยู่ตรง
อืม ให้น้องให้น้อง
เต้เอาอะไร เอาไปเอาไป
น้องยังนักเลย เฮ้ยเฮ้ยอย่าเทอย่าเท อย่าเทมันลูกบ่เท โอ้ย <laughs> เหียดเลย นี่นะ เหียดเลย <laughs> เดี๋ยวบังเอ้ย เอ้ยหัวยังติลูก หัวยังดอก
ตาดี
อืม อ่าน เทออกว่าดีเลยเก็บใส่นี่เก็บใส่คู่นี่ เก็บใส่ลูกเก็บใส่เออคนเก่ง เอ้ยเปียกเปียกเปื้อนเปื้อน อุ้ยอุ้ย เอียเอียเห็นได้เอียเอีย อืม อืม เห็นป้าเห็ดอ้วกใส่กระทังเลย อืม เอ๊ะเอ๊ะเพิ่นว่า ไปมาน่ะ ไปมาน่ะ นี่ห่อ นี่ห่อของมัน
ไปเพิ่นได้ก็ตกใจว่าเพิ่นให้บ่
อืม ให้กระลื่นเพิ่น ละหยอกกระลื่นเพิ่น ไปนะลูก ไปเด้มาแล้ว แม่นบ่อาลีบ่อาลีบ่ แม่นอาลีบ่ หึ บ่จอมป่วน วิววิว ให้เฮ็ดไปซั่นวิวเฮ้ย ทำไมแม่ใบก็ให้หัว
เออใส่จอกแก้วบ่ลูกใส่ได้ลูกเอ้ย
ไปไปบอกแม่ใบในเด้อป้า อืม
อืมอืมอืม เดี๋ยวนี่เตะแม่ง เฮ้ยพอแม่
เอาไหมลูกเก็บใส่กระถางไหมนี่ เจนเจน
ไปทำเอง
เก็บใส่กระถางไหมกระปูนะ น่าได้ทับหัวเธอนะ เก็บใส่กระถางไว้ลูกไว้ บิวจะหาพี่ตีนมันก็รู้นะ น่า เกือบฟาดหัวเอ้ย เกือบฟาดหัวเอ้ยผู้ ผู้พวกนายเอ้ยพามาเนี่ย เจนเจนเอ้ยพามานะพวกนาย เอ้ยพามายังนะ
ยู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 
ฮะ ใช่แม่เจ้าได้ลูกมาเอาเครื่องนะ เท่าไรค่าเครื่องนะ
เอาพันยาหรอก
อืม เอาไปให้ ให้พาอุ้มนายพาไปป้าเลยค่ะ
อืม ไปดี
ให้พาอุ้มนายพาป้าแล้วค่ะฮะ
โอ้ยเจอป้าเจนนี่แล้ว
อืม อืม โอ้ ไอ้พาไปป้าไร
นี่
อืม
เป็นเดียวเงาเพิ่น
โบแม่นพ่อโตได้น่ะ
มาพี่ส่งนะมาพี่ มาประตู
เสียงดี
เอาผ้าดิ เอาผ้าดิ เจน
นานนานไปเหตุฉันดู ไปสิใส่ไปฉัน
อืม
ฮะ เลย อืม เขียนเลย
เมื่อไป
นักกว่าน้องอีกเลย
เดี๋ยวกล้ามปูมันหักแล้ว
บิว
กระตัวใหญ่เขาเลย
ง่ายกว่าแล้วพังความว่าว่าง่ายกว่าอีกผมอ้าวย่างชิ้นเชียว ย่างชิ้นแลนใช่ผ้าก็
ทำเพลงให้มันได้นี่
ไผ่อันนี้น่ะ ไผ่อันนี้น่ะชิ้น จำอะไรชิ้น
แม่
ต้องเอาหมวกออก มันญาติหมวกว่า
ดู
อ่าเดี๋ยว มันญาติ
แม่ดู
ไปแล้วนะเจน ให้เพิ่นอุ้มแน่ อืมอืม
พี่เดียวไป
เอาเว
ไม่รู้
เว
<laughs>
กระปูเน่า
เห็นย่านเลยเออนี่เราอ่ะ
ไอซิม
นี่เอามาให้กันแน่ แม่
ไอชิ้นได้ลูก
เอามาให้กันแน่
จำไอชิ้นมาได้อีก
หนูเอา
เดี๋ยว
บ่ได้บ่
เอาแม่ มีกี่มามี มีเน่า
ไปยังมอง
แม่มีเน่า
สองโมง
สอง ยังลูกยังญาติในชิ้นนะ
ย่านบ่
โอ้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 ญาติในชิ้นนะญาติในชิ้นนะ
แค่ย่านเลยที่
ญาติเนี่ยนะเอาไปเห็นยังกะ บายบายไว้บายบายไอ้ชิ้นเมื่อป้าล่ะ บาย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 ก่อนบายบายพาก่อน เออส่งจุ๊บน้ำเลย ส่งจุ๊บน้ำเลย ส่งจุ๊บน้ำไปพาเมื่อเลย ส่งจุ๊บเลยจุ๊บปาก อืม <laughs> น่ะ แก้มแก้มกำลังจะแตกลามไว แม่เมื่อแล้วบายบาย ไอ้เมื่อแล้ว ไปพาเมื่อแล้วไปพามาแล้ว
เพราะมันได้ว่าคือว่า
ได้แล้วนะ
ไปจังโมงนี่ขับมาเอง
ไปสองโมง
ฮะ
ไปสองโมง
ไปสองโมง
อืม ใช่ลูก ไปแล้ว
นี่ว่าคือวาง
เอาไปยักตัวช่างช่างฉัน
อืม
เออ ไปถามฉันฉันจะรู้ไหม มาเจนมันยานักชิ้นเลย ยานักชิ้น ใครมานะใครมานะ
ปูเน่าทางหลัง
ใครนะ ใครนะ
ชิ้นเมื่อไร
มาเร็ว
เข้าไปเอาผักกหวานแดงหวาน
ฮะ
ขับมืดเลย
แพ้
จับคน
ฮะ
แพ้เตอ ก็ไปเก็บกาแฟเลย
อืม
กาแฟเบิดแล้วเขาส่งมาเหมือน ได้เงินหาหกแสน
อืม บ่
อืมเจ้าไปหลายเนาะ
เออดีนะเขาหากไปได้หาหกแสนเนาะ
เจ็ดมื้อเลยนะ
อ๋อ หากไปนี่ตะกี้บ่ไปวะ
ไปหลายแล้ว
อืม เจนี่ บอ
ของไฟอาทิตย์ซะ
ไม่รู้
น้องดิวบ่
ไม่รู้ของใคร กี่ฝุ่นเกาะหมดแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว
ยังนี่
มานี่
โอ้
จะไป
ใคร
มานี่
ปวดปวดปวดให้ประตูอมเลยปวด
จะไม่ให้จับจะไม่ให้จับ
ไปโอเคจ้ะป้าลุงคลิปนี้เขาก็สิขอตัวไปแล้วเนาะคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องคือเก่าเด้อเนาะไปแล้วสบายดีและสวัสดีบัดทุกคนทุกคนเนาะ
ฮะ เนี่ยนะ